โอ้สีมันเสียไปด้วย
โอ้ยป่าปักเป้า
อืมเดี๋ยวลองเบิ้งฮะ
เกิดมาชาตินี้ยังไม่เคยกินเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไว้เอาเมื่อคอยว่า
ถามว่าข้อจะลองให้กินเด้อ
เออมันบอกทะเลไหน
อืมลองมั้ง
เด้อจะลองให้กินเด้อ
เป่าบาดอันนี้มันมันไหนมันเป็นมันโดด
ถอนนะ
มันอีไหนมันบอก
น้ำมันไปเลย
นี่มันกัดมือคอยเนี่ย
อยู่ไหนโอ้ย
เป็นแผล
อันสุดยอดได้ป่ะ
ลึกเลยนะ
อีดีสบออีหมวยโอ้ย
แม่นแม่น
กัดดีสบอ
กัดเลือดสาดเลย
กัดแล้วป่า
ฮะ
แม้แต่ยามน้ำบกเดือน 11น่ะ
เอาลองลองมาดู
นอ
คอยเห็นมันติดแหคอยสิ
ใส่ไปใส่
เออยามยามใส่
ฝ่าวไปเอามันละกัดจ่อย
สุด
จันทร์น่ะ
โอ้ย
ยอดเลย มันโอ้ยสุดยอด
พัน
แต่
โอ้ใส่
ขนาดเลย
กัด
แจวจักหน่อย
กัดหัวบ่ตีนเฮากัดนิ้วตีน
อู้เสียชากได้ปะเปล่า
ปลาเป่าโอ้
เฮา
บอก
สีมันสุดยอดดี
เดี๋ยวบางทีเดี๋ยวบางที
บอกว่าเช้าเมื่อ
อันป่าซุ่มนี่แหละ
เออจะลองเบิ่งหา
อืม
เสียงมันอร่อยกว่าเพื่อนนะมันมันเนี่ย
แบบมัน นะ
อืม
โอ้ขนาดนั้นนะ
ยามหมดใส่
แซ่บแซ่บก็
คน
ดอกใส่
สีมะเขือ
มาขนาด
จันทร์น่ะ
อีกก็ตี
สุดยอดเขามัก
อืม
ลองเสียง
มันหอมกว่าเนาะ
กัดดี
หอมมันเจ้
อืม
มันนี่
ๆบ่
ปลาเป่าหอม
เนื้อมันกันว่า
สิว่า
กว่า
จะได้แบบว่าที่มันมันนะผมโอ้ยมัก
ว่าเอานี่ เออขอโทษ เออ
เพราะมัน
สุดยอด
มันกัดทอนิ้วตีนเฮาพี่แหละ
บ่มีกากได้กว่าเดี๋ยวมันบ่มีกากอ่ะเดี๋ยว
บ่ถ้าไปเหยียบมันบ่
เอออันป้าอันนี้นี่
เออ
ถ้าไปเหยียบมันบ่มันกัด
โอ้มันไล่กัดหมด
บ
ตีนเลยบ่
แล้วฮะ
่
โอ้
บ่แม่นได้เหยียบ
สุดยอด
มันตังไล่กัดเหรอ
แบบเฮาก็เหยียบงาไข่งาคุมก็ตะฟังอ่ะ
อ่า มันไล่กัดเลยนะ
บ่ไม่เป็นไรเฮาเออเฮา
มันโมได้กัดหรอก
กันว่ามันตื่นอ่ะ
แบบเฮาขึงตีนเนี่ย
แม่เนี่ยบอกว่า
อืม
ใส่จะโดนแล้ว
ขึงหยุดมันก็สิว่าเหงื่อกินมันบ่น่ะ
เอาเมื่อขอทอดเงินสี่ห้าโต ก็ว่าจะกิน
อ๋อ
เออ
กินในเวิร์ด
โอ
เอาลอง
กัดมาแหบโอ้ย
้
อ่ะสีแดงนี่
มันกัดจนว่าเลือด
นี่ช้อนนี่
เออกัด
สาดเลยไหม
กัดบ่ได้หนังขาดบ่นั่น
นี่นี่นี่เอานี่ไปฮะ
ป้าว่า
มากูสิกินให้แสบเบิ่งนะ
เออเอาก็เอาหลวนนะอันตรงสันเป็นจะได้นอกคือว่า
อืม
อร่อยก็ดี
ที่หนอ
ยาม
กัด
ว่า
น้ำ
นิ้ว
พักที่นี่แหละ
บกเนี่ยยามน้ำบก
กันเหนียวเหมือนที่บอกแล้ว
อืม
กัดนิ้ววันมือนี้
อย่าระวังเด้อบอกแล้วระวังเด้อ
เยี่ยมงาไข่งากลมมันก็แม่นมากัดได้นี่ตีนเฮานี่
เอ๊ะ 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 เออ เฮ็ดที่ขอมาไอ้ดิเขาไปเห็นอะไรว่าเราโหลด
อ้อเนื้อแสบไปหลีไหม
อืม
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 เออเนื้อมันโอ้ยมาคักด้วย
บ่เปล่าๆเนื้อแน่น
แมนเขาไม่ตัวจะหรอ
อ่ะ
ขนาดโตว่าใหญ่
เออหา